สปอยนิยาย Debut or Die การเดินเรื่องของนิยายจะต่างจาก manhwa เล็กน้อย และนี่ไม่ใช่การแปลแต่เป็นสรุปเหตุการณ์สำคัญในแต่ละตอน ถ้าสนใจเชิญรับฟังได้เลยค่ะ บทที่ 35 ซอนอาฮยอนและเซจินบี ขอกินข้าวก่อนไปสตูดิโอ ดังนั้นพวกเราจึงนัดพบกันที่ร้านอาหาร แต่เมื่อมาถึง มุนแดก็เห็นบรรยากาศที่มืดมน คนหนึ่งเป็นผู้ประสบภัยทางโซเชียล ส่วนอีกคนดูเหมือนจะร้องไห้ได้ตลอด เพราะผลการโหวตตัดคะแนนหรือเปล่านะ นั่นฟังดูเข้าเค้าที่สุด ใจหนึ่งมุนแดไม่อยากจะยุ่งด้วยเลย แต่เมื่อมองดูอีกทีก็น่าเป็นห่วง สุดท้ายก็ต้องถามออกไปหลังกินอะไรเสร็จ พวกนายกังวลเรื่องคะแนนโหวตอยู่งั้นหรอ ทั้งคู่ดูแปลกใจที่เขาถามขึ้นมา เขาจึงพูดต่อว่า ทั้งคู่ดูไม่ค่อยดีเลย จากนั้นทั้งสองคนก็หันไปมองหน้ากันเองโดยอัตโนมัติ อาจจะเพราะอารมณ์ไม่ดี พวกเขาเลยไม่สังเกตมาก่อนว่า อีกฝ่ายก็ท่าทางแย่ไม่ต่างกัน เซจินบีพยายามเล่นมุกอย่างไร้วิญญาณ สุดยอดเลยมุนแด นายน่ากลัวชะมัด ไม่นะ ฉันไม่ได้กังวลหรอก แค่เล่นเน็ตมากเกินไปเท่านั้นเอง ส่วนซอนอาฮยอนก็พยักหน้าด้วยใบหน้าที่เสื่องซึม ฉัน ฉันกลัวว่าจะถูกเกลียด พักมุนแดได้แต่ถอนหายใจ ดูจากบรรยากาศแล้ว ชัดเจนว่าพวกเขาอาจจะเล่นทวิตเตอร์ไม่ได้นอนเลยทั้งคืน อ่านโพสต์ที่ไม่จำเป็นระหว่างการค้นหาชื่อตัวเอง วิธีโหวตนี้ทำให้เห็นว่ามีคนเกลียดเรามากเท่าไหร่ แม้จะยังไม่ได้เห็นคะแนน แต่แท็กในเน็ตก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้วันนี้พวกเขากินข้าวไม่ลง แต่ยังไงก็ต้องให้พวกเขากินอะไรสักหน่อย มุนแดครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็ถอนหายใจและกล่าวในที่สุด นี่เป็นรายการออดิชั่น พวกเขาอาจจะโหวตลบเพราะชอบเด็กฝึกคนอื่น ได้คะแนนเชิงลบมากเท่าไหร่ ยิ่งแปลว่าพวกเราดูมีอนาคตมากเท่านั้น ทั้งคู่ตกใจและหันมามองหน้าพักมุนแด ส่วนตัวเขาค่อนข้างสงบนิ่ง เพราะแม้แต่การแข่งขันทีมแบบครั้งก่อน ทีมที่เต็มไปด้วยอันดับสูง ก็ยังได้แค่ที่สามในการโหวตหน้าเวที เขาให้กำลังใจต่อไปว่า พวกนายไม่ต้องกังวลเกินไป เว้นแต่คะแนนลบจะสูงอย่างมีนัยยะ แน่นอนว่าไม่ได้แปลว่าจะเพิกเฉยเรื่องนี้ได้ แต่ขอให้เข้าใจจุดนี้ไว้ก็พอแล้ว ตามที่คาดไว้ เซจินบีฟื้นตัวก่อน จริงด้วย ใช่แล้วล่ะ จากนั้นเขาก็ยกช้อนขึ้นและพึมพำกับตัวเองด้วยรอยยิ้มขมขื่น คราวนี้ฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เป็นเด็กฝึกหัดแบบนี้มันนานเกินไปแล้ว เอาล่ะ มาทานอาหารอร่อย แล้วสู้กันเถอะ เขาตัดบทคำพูดไร้หัวท้ายที่มาจากไหนไม่รู้และเริ่มทานอาหารต่ออย่างขยันขันแข็ง ซอนอาฮยอนยังดูกระวนกระวายอยู่บ้างแต่เขาก็กินอย่างแข็งขัน เมื่อมุนแดบอกว่ากินก่อนไปไม่ดีกว่าหรอ แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นแต่ความจริงแล้วมุนแดก็ถอนหายใจเหมือนกัน มันยากจะกินลงจริงๆนั่นแหละ การถ่ายทำวันนี้ต้องบ้าคลั่งมากแน่ๆซึ่งก็ไม่ต่างจากที่คิดเท่าไหร่ เมื่อเข้ากองถ่ายมา สีหน้าทุกคนเหมือนมางานศพ แต่ก็มีอยู่คนหนึ่งที่สดใสร่าเริงไม่เข้ากับบรรยากาศ นั่นคือชายูจิน ซึ่งก็ปกติมาก ถ้าเขาหดหู่ต่างหากถึงจะเป็นเรื่องใหญ่ จากนั้นก็ถึงช่วงถ่ายทำแต่ก่อนหน้านั้นก็ต้องมีเซอร์ไพรส์ให้สมกับเป็นรายการนี้ พิธีกรประกาศว่าทีมที่ชนะอันดับหนึ่งจะได้รับการจัดอันดับโดยไม่รวมผลโหวตเชิงลบ จากนั้นก็เริ่มประกาศอันดับคะแนน ทีมของชเววอนกิลได้อันดับที่หนึ่ง ดังนั้นแม้เขาจะก่อเรื่องใน อี พี ที่แล้วอันดับก็ไม่ตกเท่าไหร่ ได้ไปในอันดับที่ยี่สิบ เด็กหนุ่มร้องไห้บนเวทีบอกว่าตนเองทำผิดพลาดเพราะยังเด็กจากนี้จะปรับปรุงตัว แต่ว่านะ มันจะดีกว่าไหมถ้าขอโทษโกสองตรงๆ สมาชิกทีมอันดับหนึ่งไม่ถูกลบคะแนนด้วยผลโหวตลบพวกเขาจึงได้อันดับสูงขึ้น อีเซจินบี จากสิบเก้าสู่เก้า โกหนึ่งจากยี่สิบเก้าไปยี่สิบหก และตัวอย่างคนที่ได้รับผลกระทบจากโหวตเชิงลบ เช่น อีเซจินเอ อันดับตกลงมาจากแปดสู่สิบห้า คิมแลบินได้อันดับที่หก แต่ที่มุนแดคิดไม่ถึงเลยก็คือ ผลคะแนนอันดับที่สี่จะเป็นชื่อของเขาเอง อันดับของเขาไม่ได้ตกชั้นแต่กลับสูงขึ้น เขาขึ้นไปขอบคุณบนเวที เมื่อโดนถามว่าต่อไปอยากทำเพลงแนวไหน แล้วตอบไปว่าสดใส เขาก็โดนพิธีกรแซวเรื่องเพลงป๊อปคอร์น พักมุนแดได้แต่เดินเข้าไปนั่งที่ พร้อมกับคิดว่าเรื่องนี้มันคงจะติดตัวเขาไปตลอดซะแล้ว ส่วน top สามก็น่าตื่นเต้นขึ้นไปอีก ที่สามคือชายูจีน ตกลงมาจากอันดับที่หนึ่ง ทำให้ทุกคนฮือฮามาก แม้จะอึ้งเล็กน้อย แต่เจ้าตัวก็ขึ้นไปพูดบนเวทีอย่างสดใสร่าเริง ที่สอง ชอนอาฮยอน ขึ้นมาจากอันดับสาม และที่หนึ่ง ละยูชองอู ขึ้นมาจากอันดับสอง เป็นผลคะแนนที่ไม่ผิดคาดนัก เมื่อทั้งคู่กล่าวขอบคุณเสร็จ พิธีกรก็เริ่มบิ้วอารมณ์ครั้งใหม่ โดยการเปิดเผยคะแนนเชิงลบ และอันดับที่แท้จริงที่ไม่โดนคะแนนเชิงลบออก แม้ตอนแรกพักมุนแดจะให้กำลังใจเพื่อนทั้งคู่ แต่เมื่อเขาเห็นคะแนนเชิงลบหมื่นกว่าเสียงแล้ว มันก็สะเทือนใจไม่น้อยเลยทีเดียว แต่สุดท้ายเขาก็พยายามสงบใจ แล้วขอบคุณแปดแสนกว่าคะแนนที่ช่วยโหวตมา จากนี้จะต้องทำให้ดีขึ้นไปอีก จบนิยายบทที่ 35